Welcome to Arena of Valor.
ขอบคุณน้องกี้นะครับกดไลค์ stream นะกดแชร์ stream ให้นะครับผม เราไม่ไปเนาะเราเดินไปดีกว่า เดี๋ยวเอาเลสนะฮะ
Victory is for the bold.
Keep an eye on Xanus.
เดี๋ยวเอาเลสให้มันฟาร์มไวนะฮะเนาะ
Rally!
Only the righteous will prevail.
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
สวยสวยสวย
Double kill.
เอ๊ะเมื่อกี้พี่ว่าพี่จะวิ่งไปตีบัตเตอร์ไฟนะ แม่งเสือกไปตีตัว อยู่ใกล้เฉยเลยวะ
แย่หมดเลยนะ
เออ
Is not ready. Ultimate is not ready. Ultimate is not ready.
Victory is for the bold.
An enemy has been defeated.
ต่อได้ต่อนะต่อไม่ได้ถอยนะ
Been defeated.
Ultimate is ready.
ต่อไม่ได้ถอยนะครับ
Attack! Ultimate is
พี่อยู่ไกลนะพี่อยู่ไกลนะระวังตัวนะพี่อยู่ไกลนะ
Let's fight for a better future.
เดินมาหาพี่เดินมาหาพี่เดินมาหาพี่ สวยสวยสวย
Has been defeated.
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
An enemy has been
แพนด้าแพนด้าได้ไหมแพนด้าไม่ได้ไม่ได้ถอยนะแพนด้า
Taste my future.
ป่าครั้งที่สองที่สามในรอบ
I need backup.
ของการเล่นเกมกลับมาเล่น ROV สวยว่ะแพนด้านายเติมสวยมากเลยอ่ะ โอ้โหพี่ไม่มีตัดเลือดว่ะเอ้ยถ้าไม่มีดูดเลือดว่ะ
Has been
ถ้าพี่มีดูดเลือดนะตั้งไอ้นี่แล้วเนี่ยจริงได้แล้ว
Double kill.
ตั้งใกล้สุดหรือเปล่าวะเอ้ยเขาดูกันตรงไหนวะ
มอทอสมันถึกอะ
เออ
โดดไม่เข้าเลย
มันดูดเลือดด้วยไงเวลามันปั่นอ่ะอ๋อใกล้สุดจริงๆด้วยว่ะแคท
Only the righteous will prevail.
เออว่ะพี่ก็ไม่ได้ดูว่ะ ดันได้ดันป้อมก่อนนะดันเอาป้อมก่อนนะแพนด้าไม่ต้องทิ้งป้อมเยอะก็ได้ครับเดี๋ยวป้อมแตก
Rally to me.
ระวังระวังมันไปเอาป่าไปเอาป่า
Been defeated.
เฮ้ยมันไปเอานี่เอ้ยคลิปเข้าคลิปเข้า กลางน่าจะได้กลางน่าจะได้กลางน่าจะได้
You have defeated
สลับเลนเลยไหมครับสลับเลยก็ได้
Is low.
Your team has destroyed a tower.
มันล่างเราน่าจะแตกแล้วเดี๋ยวพี่วิ่งไปปิดท้ายให้วิ่งไปปิดท้ายให้
Ultimate is not ready.
You have defeated an enemy. Double kill.
Let's fight for a better future.
Onslaught.
สวยว่ะสวยว่ะเอาว่ะได้อยู่นะ
Taste my spear!
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยพี่ว่าพี่จะซื้อเดอะบีทลืมไปเดี๋ยวพี่ซื้อเดอะบีทกัน เพราะว่าโอมิอาร์มันไม่ดูดเลือดแล้วเราต้องซื้อเดอะบีทแทนนะฮะ ถ้าบัตเตอร์ไฟเขาเข้มกว่านี้พี่ว่าพี่ก็ไม่ไหวอย่างนั้นน่ะจริง
Bloodbath.
โอ้ได้อยู่ดีนะได้อยู่อะ
Down.
<laughs> ดีนะได้อยู่เนี่ยเกือบตายแล้วเมื่อกี้เดี๋ยวฮิวทันโอ้ มาเดอะบีทพี่มาละ
Dominating.
เอาว่าวิล่าเข้มว่ะ ไล่ยันป้อมไหนอ่ะนี่เดี๋ยวโห อย่างเข้มอ่ะวิล่าจริง เอ้า
Down.
<laughs> เพิ่งชมไปเมื่อกี้ เป็นหน้ามาเอา ดักช่วยพี่หน่อย
Your team has destroyed a tower.
เป็นหน้ามาเอาดักช่วยพี่หน่อยครับ
Dragon Strike! To me.
ปล่อยไปเลยตรงกลางอ่ะรออะไรล่ะข้างล่างเราได้เปรียบอยู่แล้ว
Your team has destroyed a tower.
ตอนขึ้นบนนะพี่
เอ้ยใค
An enemy has been defeated.
รกดเล่นใครกดเล่นอย่า
To victory!
Ultimate is ready.
มันไม่มีตัวแหลมเลยว่ะ
Retreat!
มันไม่มีตัวไหนแหลมเลยว่ะ
Ability 2 is ready. Ultimate is ready. Rally!
ถอยเถอะถอยเถอะถอยเถอะมันมีตัวแหลมว่ะ ที่กะจะว่าจะดักเอาตัวแหลมไหมเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยจริง
Crumble! Only the righteous will prevail. Rally to me.
Taste my spear!
Ultimate is ready.
มาดิ มาดิบัตเตอร์ไฟ ดันบนได้ดันเลยดันบนได้ดันเลยดันเลยดันเลยข้าง
An enemy has been defeated.
ล่าง 3ตัว
To victory!
Your team has destroyed a tower.
ถอยก่อนดีกว่าถอยก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันเติมเลือดถอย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  เราไปเก็บเอาเจกดีกว่าเนาะ น่าจะเป็นวันที่1นะพี่ตั้งใจว่าจะเล่นวันที่1อ่ะ <coughs>
Let's fight for a better future.
คนครบหรือเปล่าเหอะ
Has been defeated. Ultimate is not ready.
ไป ดาบแดงจะได้แล้วดาบแดงจะได้แล้วอีกหน่อยนึง
Only the righteous will prevail.
Retreat!
An ally has been defeated.
Rally to me.
Enemy has been defeated.
สวยว่ะ ไม่ตายว่ะแพนด้าเ
Ultimate.
For the bold.
ก่งว่ะนายอ่ะ เออ
Double kill. Your team has destroyed a tower.
<laughs>
Crumble!
สาววิวก็ว่าไปแล้วไม่ตึงเลยเมื่อกี้ <coughs> วันนี้ผมมาสายไม่สายเราเพิ่งเล่นไป2เกมเอง เออว่ะ มันจะเล่นนานก็เข้ามือเหมือนกันนะเนี่ยตานิดเนี่ย ทีมนั้นไม่เข้มด้วยแหละถ้าทีมนั้นเข้มนะ พี่ว่าพี่ก็ไม่รอด เนาะ สวัสดีน้องไอ้น้องโอมด้วยนะครับผมสวัสดีน้องโอมด้วยนะฮะเนาะ โอ้ตัวร้อนหรือเปล่าเนี่ย